ว้าวสวยมาก ว้าว ว้าว 안녕하세요
นี่ห่าว
สบายดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ และคลิปนี้เราจะมาทำ challenge
สีแดง red
versus สีทอง Gold Whipping Cream ว้าว
ติแพ้
ว้าว
นี่เจลลี่ red
นี่เจลลี่โก ว้าว ว้าว ฮันนี่เจลลี่สีทอง ไม่ได้อ่ะ ว้าวเจลลี่
กินรวมกัน
อุ้ย ว้าว สวยมาก Popping Candy พร้อม one two three go นี่ทุกคน อ่านไม่ออก อ่าน ไม่ออก สวยมาก โอ้เป็นสีส้มเลย อร่อย
โอ้เยลลี่สตรอเบอรี่
ว้าวเยลลี่ฟุตบอล
โอ้
โอ้ อุ้ย อุ้ยยำเยอะมาก อันต่อไป
พลังน้ำ
ว้าว
ฝรั่งปีศาจ
ลูกบอล monster สีทอง แกะไม่ออก อ๋อ ลูกเลีย เฮ้ย ว้าว โอ้ย
Pop
อิด
Pop It สีแดง
Pop It สีทองอุ้ย อุ้ยฮะกดไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ช็อกโกแลต เรียงเหรียญบนตัวหนอนพร้อมกัน one two three go วู้ เอาไม่ใช่สีนี้
ไม่ใช่สีนี้ สีทอง
เย้ winner แพ้กินเหรียญ ขอบคุณภาพวาดระบายสวยจากช่องครูจูนเองด้วยนะครับ หนอนเจลลี่อ่ะ ผมหายไปแล้วอ่ะ มีผมได้ไงอ่ะไม่
มาเดี๋ยวช่วย
คลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อน
และเจอกันคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ บ๊ายบาย